พวกฉันทำงานตัวจะเป็นเกลียว ไม่คิดจะช่วยบ้างหรือไง
แม่ ผมช่วยแม่แม่ก็บ่นอีกอะสู้ผมไม่ช่วยดีกว่า
นก แกทำอะไรของแก
แม่
สร้างแต่ปัญหา
ไปหาเรื่องใครเข้ามาอีก โหนุก นี่ up level เกเรไปแกล้งชาวต่างชาติเลยเหรอ
น้องดาววีคิดสมาย
ขนมจ้า ขนมไทยอร่อยอร่อยจ้า มีทองหยิบทองหยอดขนมชั้นตะโก้จ้า
ราคาถูกๆมาเลือกซื้อกันได้เลยจ้า
ไหวไหมลูก
ไหวจ้ะแม่ แต่นี่ใกล้จะเที่ยงแล้วเรายังขายไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวก็ขายได้ เออ งั้นเรากลับเข้าบ้านไปกินข้าวกันก่อนไหม จะได้มีแรงมาขายต่อ
ได้สิจ้ะแม่
ช่วยกัน
โอ้โหบวกดีบวกดีในพุ่มอ่ะ เข้าเลยเข้าเลย เอาเลยเอาเลย เข้าเลยเข้าเลย โอ้โห แพ้เลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เล่นแล้ว
นี่นก พวกฉันทำงานตัวจะเป็นเกลียว ไม่คิดจะช่วยบ้างหรือไง
แม่ ผมช่วยแม่แม่ก็บ่นอีกอะสู้ผมไม่ช่วยดีกว่า
นุก
ก็มันจริงนี่พี่เฟิร์น นุกไม่ใช่พี่เฟิร์นนะ ที่แม่จะพูดดีด้วย
หืมนก
แม่ใจเย็นๆ น้องมันยังเด็ก
เด็กอะไรล่ะลูก โตจนหมาเลียก้นไม่ถึงแล้ว งานก็ไม่เอา เรียนก็ไม่เอา อายชาวบ้านชาวช่องเขาไปหมด
แต่ผมก็จบม สามแล้วกันแม่
หืมลูกคนนี้เถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟากก็เจ็บข้างขวาสิแม่
แม่ปล่อยน้องมันไปเถอะ
ป้าจุ๋ม น่าเห็นใจจังเลยค่ะ มีลูกตั้งสองคน แต่ใช้งานที่คนเดียว <laughs> เฟิร์น น้องเธอนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ เกเรตั้งแต่เล็กจนโต
บีม อย่าพูดแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวแม่ฉันไม่สบายใจแล้วอาการจะกำเริบ
อ่ะอะไม่พูดแล้วก็ได้ เฟิร์น บอกแม่เธอว่าเลี้ยงลูกให้มันดีๆหน่อย จะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นี่ฉันหวังดีนะ
แม่บ่นเลยนักหนาก็ไม่รู้
Excuse me. Could you please give me a minute? I would like to go here. This is my friend's house. Do you know that? How far is it?
อ๋อ อ๋อ
นุก แกทำอะไรของแก
แม่
สร้างแต่ปัญหา ไปหาเรื่องใครเข้ามาอีก มานี่เลย
แม่
มานี่
โอ๊ย อุ้ยแม่ นุกไม่ได้หาเรื่องเขา นุกมาช่วยเขา
ช่วยเหรอ ช่วยอะไรของแก
แม่ใจเย็นๆ ฟังน้องมาหน่อย
เสียงดังโวยวายอะไรอ่ะ ดังไปยันบ้านฉันเลย
เออคุณคะ ลูกฉันไปทำอะไรคุณหรือเปล่าคะ
Uh, I'm sorry, I don't understand. And what's wrong with him? Why you do like that to him?
โห นุก นี่ up level เกเรไปแกล้งชาวต่างชาติเลยเหรอ
เฟิร์น แกดูน้องแกนี่ เคยทำตัวอะไรให้มีประโยชน์กับครอบครัวบ้างไหม ฉันไม่น่ามีแกเป็นลูกเลย
แม่
แม่
Hey Lenny.
Um,
When did you get here? What's happened?
but actually I don't know anything, but he just guided me to your house.
เออคุณออมคะ น้องเฟิร์นไปทำอะไรให้เพื่อนคุณออมหรือเปล่าคะ
หุยโดนแน่นุก ครั้งนี้แกโดนจับส่งตำรวจแน่
เขาไม่ได้ทำอะไรนะคะ เขาแค่ช่วยเพื่อนฉัน
Yes, I will bring you there. Please follow me.
Oh, really? Thank you so much. Let's go.
Okay, let's go.
จริงเหรอคะคุณออม เจ้านุกเนี่ยนะพูดภาษาอังกฤษได้
นั่นน่ะสิคะ ทรงเกเรแบบนี้จะไปรู้ภาษาอังกฤษได้ยังไง
ทำไมผมจะรู้ไม่ได้ล่ะครับพี่บีม หนังสือภาษาอังกฤษนี่ เนื้อหาน่าสนใจดีแฮะ Is am are he she it
เห็นไหมคะแม่
นุกแม่ขอโทษนะที่แม่ทำกับหนูแบบนั้น
ไม่เป็นไรครับแม่ นุกเข้าใจ นุกเคยเกเรมาก่อน แม่จะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอกครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เราไปก่อนนะคะ โอเคเลนี่ let's go home. เออ one sec.
Thanks for your help. It's yours.
Thank you ขอบคุณครับ
เออถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
เก่งมากลูกแม่
สุดยอดไปเลยนุก
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับแม่
สำนักงานใหญ่เขารับเธอเข้ามาทำงาน แต่ไม่ได้ระบุตำแหน่ง ฉันก็เลยจัดตำแหน่งที่มันเหมาะสมกับเธอไง
หน้ากับชักโครกดูไม่ต่างกันเลยนะคะ
เธอรู้ไหมว่าเขาเงินเดือนเท่าไหร่
อย่าบอกนะ ว่าได้เกือบสองหมื่นอะ
ได้ห้าล้าน
ฮะห้าล้าน เงินเดือนแม่บ้านเนี่ยนะห้าล้าน
บ่มีงานเลย แค่อยากปิกบ้านแล้ว บ่อยากอยู่ที่นี่แล้ว <sighs> มันเหนื่อย มันท้อ อยู่บ้านเฮากินข้าวเหนียวกับน้ำพริกหนุ่มก็ปอ แต่อยู่ที่นี่มันบ่ใจ อยู่ที่นี่มันต้องจ่ายสตางค์กูอย่างเลย ลูกอ่อนล้าขนาดเลยแม่ ถ้าจะได้ก็ฮึอ้ายมาฮับน้องตัวเด้อ น้องบ่มีสตางค์แล้ว เจ้า
เอ๊ะ นั่นมันยายเฟิร์นนี่ เป็นไปได้ยังไง
เฮ้ยออม ฉันไปอยู่สิงคโปร์กับคุณพ่อ ไม่ได้ไปป่าอเมซอนนะ ดูสิ ทำหน้าอย่างกับฉันเข้าป่า
ก็ฉันคิดถึงเพื่อนสีนี
เฮ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยขนลุกหมดแล้วเนี่ย
่
สรุปเธอจะรับช่วงต่อแทนฉันได้ไหม ฉันไม่อยากจะปิดบริษัท
แต่ฉันไม่เคยทำธุรกิจนะ กลัวไปไม่รอด
มันแค่ซื้อมาขายไป ธุรกิจเล็กๆ ถ้ามันจะเจ๊งก็ปล่อยให้มันเจ๊งไป ฉันไม่ซีอยู่แล้ว
ก็บ้านเธอรวยเธอก็พูดได้นี่ แต่ฉันไม่มีเงินเหมือนเธอนะ
เอางี้ ฉันให้เงินทุนเธอไว้แสนหนึ่ง เราเป็นหุ้นส่วนกัน เธอเป็นคนบริหาร ฉันเป็นคนออกทุน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปไม่รอด
เออ ก็ได้
ขอบใจมากนะออม ที่ทำให้ธุรกิจเล็กๆของฉันไปต่อได้ ฉันไม่อยากทิ้งมัน
อืม ฉันจะทำให้เต็มที่นะ แล้วเธอจะกลับมาเมืองไทยอีกไหม
อืม ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะกลับหรือไม่กลับก็ได้ แล้วแต่คุณพ่อ
ฉันคงคิดถึงเธอแย่เลยนะเฟิร์น
อ้ายอยู่ไหนแล้ว น้องยังไม่ได้กินข้าวเลย เจ้าแต่อีเด้อ
เฟิร์น
ออม
เฟิร์น สบายดีไหม เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถึงกับลำบาก
แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ อย่าบอกนะว่า
ใช่ ฉันทำงานก่อสร้าง แต่ตอนนี้ไซต์งานปิด ฉันเลยไม่มีงานทำ
อ้าว แล้วบริษัทของพ่อเธอล่ะ ไหนบอกว่าไปเปิดกิจการที่สิงคโปร์
นี่แหละออม ชีวิตจริง รวยได้ก็จนได้ มีขึ้นมีลงเป็นสัจธรรม บริษัทพ่อฉันขาดทุน เราก็เลยต้องสมสารกลับมาเมืองไทย
แล้วนี่เธอจะไปไหนต่อ
กลับเชียงราย บางทีแค่ได้นอนกอดแม่ชีวิตก็มีความสุขแล้ว
แล้วหลังจากนั้นล่ะ จะทำยังไงต่อไป
ไม่รู้สิออม คนต้นทุนชีวิตต่ำแบบฉัน มันมีทางเลือกไม่เยอะหรอก
ใครบอกว่าไม่มี ฉันเห็นบริษัท แอล เค ที เขาเปิดรับอยู่ เธอลองไปสมัครดูนะ เชื่อฉันนะเฟิร์น ชีวิตน่ะมันมีทางเลือก มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางไหน อย่าไปยึดติดกับต้นทุนชีวิต เราต้องลิขิตชีวิตเราเองนะเฟิร์น
อืม
รีบกลับไปเตรียมเอกสาร แล้วไปสมัครงานนะเฟิร์น
ได้ได้
พี่วิน พี่วิน
ไปก่อนนะออม ไว้เดี๋ยวเจอกัน
ได้ได้
เออออม ยืมเงินร้อยหนึ่งสิเดี๋ยวคืน
ได้เลย
ขอบใจจ้ะ พี่วินไปบริษัท แอล เค ที ค่ะ คะ
แค่เธอไม่มีวุฒิมาสมัคร ฉันก็พอทนแล้วนะ แล้วนี่แต่งตัวอะไร ฮะ
เออ แต่งตัวแบบนี้มาสมัครงานไม่ได้เหรอคะ
ยังจะกล้าถามอีกเหรอ เธอเบิ่งตาดูรอบๆสิ สาขานี้ท่านประธานสร้างไว้ให้แตกต่างจากสาขาอื่น เพื่อต้อนรับแขก วี ไอ พี แล้วดูสภาพเธอแต่งตัวมาสมัครงานสิ โอ๊ย ฉันอยากจะรู้จังว่าใครแนะนำเธอมา
เออ เพื่อนค่ะ
เพื่อนมันก็คงจะเป็นคนบ้านนอกเหมือนเธอใช่ไหม
เอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย เสียงดังลั่นไปถึงข้างบนเลย
คุณบีม สวัสดีค่ะ
ฉันบอกแล้วไง ใครมาสมัครงานแล้วไม่ถูกชะตา ก็ไม่ต้องรับมัน
ค่ะ คุณบีม
นี่เธอ
คะ
เธอไม่เห็นหรอว่าเขาไหว้ฉัน มาสมัครงานไม่มีสัมมาคารวะ ฉันไม่รับหรอกนะ
เออขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่า ฉันไม่ชอบขี้หน้าคนนี้ ไม่ต้องรับเข้าทำงานนะ
ไม่ได้ค่ะคุณบีม
ทำไมจะไม่ได้ กล้าขัดคำสั่งรองผู้จัดการของฉันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณบีม แต่ทางสำนักงานใหญ่แจ้งมาว่า รายชื่อของผู้ที่มาสมัครงานวันนี้ ทางสำนักงานใหญ่จะเป็นคนคัดเลือกเองค่ะ
ฮะ ได้ไงอ่ะสำนักงานใหญ่มาก้าวก่ายแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
บีมเตรียมรถพร้อมหรือยังเนี่ย
พี่เช็คสำนักงานใหญ่เอารายชื่อคนสมัครงานไปคัดเลือกเอง
โหบีมเรื่องเล็กๆแบบนี้ปล่อยมันไปเถอะเอาตำแหน่งเราสองคนให้รอดก่อนดีกว่าไหมตอนนี้คุณแม่ก็กำลังคุยกับผู้บริหารอยู่ถ้าล็อบบี้ไม่ได้แกกับฉันก็เตรียมหางานใหม่ได้เลยไปเร็วคุณแม่รออยู่
พี่เช็ครอด้วย อะไรกัน ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ไม่ต้องมอง ช่วยไม่ได้ สำนักงานใหญ่เขารับเธอเข้ามาทำงาน แต่ไม่ได้ระบุตำแหน่ง ฉันก็เลยจัดตำแหน่งที่มันเหมาะสมกับเธอไง
ดูสิคะคุณบีมหน้ากับชักโครกดูไม่ต่างกันเลยนะคะ
เสร็จแล้วก็ขึ้นไปล้างห้องน้ำข้างบนต่อด้วย ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ไป เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ค่ะคุณบีม
คุณวันลองเช็คดูอีกทีดีไหมครับเงินเดือนขนาดนี้มันมากกว่าผู้บริหารทั้งปีอีกนะครับ ครับครับได้ครับถ้าได้เรื่องยังไงรบกวนแจ้งผมด้วยนะครับเพราะพนักงานคนนี้เขาประจำอยู่ที่สาขาผมด้วย ครับคุณวันได้ครับครับสวัสดีครับ อ่ะมาแล้วเหรอเยบีม
อ้าวพี่เช็คทำไมทำหน้าอย่างนั้น มีเรื่องอะไรอีกล่ะ
ก็พนักงานใหม่นะสิเธอรู้ไหมว่าเขาเงินเดือนเท่าไหร่
ไม่รู้ เท่าไหร่อะพี่เช็ค อย่าบอกนะ ว่าได้เกือบสองหมื่นอะ
โอ้ย ถ้าได้แค่นั้นพี่ไม่มีประเด็นหรอก
เอ้า ได้เยอะกว่านั้นอีกเหรอพี่เช็ค
ได้ห้าล้าน
ฮะ ห้าล้าน เงินเดือนแม่บ้านเนี่ยนะห้าล้าน
ฮะอะไรนะพนักงานใหม่เธอให้เขาไปเป็นแม่บ้านเหรอ ว่า
เออคือเขาไม่มีวุฒิมาสมัครงานนะคะผู้จัดการวาก็เลยลองปรึกษาคุณบีมดูนะคะคุณบีมก็เลยให้เป็นแม่บ้านนะคะ
ขออนุญาตนะคะ พอดีจะเข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ
เออเดี๋ยวก่อน
คะ
เธอขอเงินเดือนไปถึงห้าล้านเลยเหรอมันมากไปไหมสำหรับตำแหน่งแม่บ้านอย่างเธอ
อะไรนะคะ ห้าล้าน หนูไม่ได้เขียนเงินเดือนไปในใบสมัครนะคะ
ปากแข็ง ถ้าเธอไม่ได้เขียน แล้วใครเป็นคนเขียนของเงินเดือนให้เธอ
ฉันเอง
ออม ฉันเองแหละ ที่เป็นคนเขียน ขอเงินเดือนไปให้ทางสำนักงานใหญ่
ท่านประธาน
ท่านประธาน ท่านประธานครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ท่านประธาน
ท่านประธานครับ ตำแหน่งแม่บ้านได้เงินเดือนถึงห้าล้านเลยเหรอครับ
แล้วใครบอกให้พวกคุณ บรรจุเขาในตำแหน่งแม่บ้าน
เออ ก็ทางสำนักงานใหญ่ไม่ได้ระบุตำแหน่งมา หนูก็เลยให้ไปเป็นแม่บ้านนะคะ
ที่ฉันไม่ได้ระบุตำแหน่งมา เพราะฉันไม่ได้ให้เขามาเป็นพนักงาน
เอาถ้าไม่ให้เขามาเป็นพนักงานเราให้เป็นตำแหน่งอะไรล่ะครับท่านประธาน
เป็นตำแหน่ง หุ้นส่วนของฉัน
หุ้นส่วน
ออม อย่าบอกนะว่าบริษัทของเธอคือ
ไม่ใช่บริษัทของฉัน บริษัทของเรา
ขอบใจนะออม
สำหรับเงินห้าล้าน เป็นเงินที่ฉันเก็บไว้ให้เธอ ตั้งแต่เราเป็นหุ้นส่วนกัน
ขอบใจเธอมากๆเลยนะออม
ยินดีด้วยนะคะ คุณใบเฟิร์น
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะคุณใบเฟิร์น
เปลี่ยนสีเร็วจังเลยเนาะ
ครับท่านประธาน
พรุ่งนี้พวกเธอทั้งสามคนไปรายงานตัวกับฉันที่ห้องประชุมสำนักงานใหญ่ ฉันมีเรื่องที่ต้องสะสางคดีความกับพวกเธอ ไปเฟิร์นไปสำนักงานใหญ่กัน
ท่านประธาน ท่านประธานคะ ทำไงดีอะพี่เช็คตำแหน่งเราจะหลุดหรือเปล่า
อย่าโมห่วงตำแหน่งเลยเอาให้ไม่โดนไล่ออกก่อนเถอะ
คุณบีมคะถ้าวาโดนไล่ออกคุณบีมช่วยวาด้วยนะคะ
โอ๊ยแล้วฉันจะช่วยอะไรเธอได้ล่ะ